กำลังเดือด เดี๋ยวให้น้ำสับปะรดออกแป๊บนึงนะคะ ให้น้ำสับปะรดกับ มะเขือเทศออกมันก็จะออกเปรี้ยวๆ มันหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะ ยกออกมารับประทานค่ะ แตงก็ยังไม่สุกดีค่ะ แตงสุกค่ะ ยังไม่ได้ปิดนะค่ะให้เบิ้งให้เห็น สับปะรดมันออก มันก็จะมีเปรี้ยวหวานๆเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะ มีเนื้อมีเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูติดมัน เดี๋ยวชิมแป๊บนึงสิเป็นยังไงต้นหอมยังไม่เอาลงค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวชิมก่อน อืม รสชาติใช้ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยววันนี้ต้นหอม มันต้นหอมใส่ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ ให้อันนี้เป็น คนข้างล่างขึ้นมาเป็น น้ำขึ้นมา เกลือเทศน้อยไปไหม โอเคเปรี้ยวมันสับปะรดมันไม่ค่อยหวานมากค่ะมันก็ออกเปรี้ยวๆนี่มันก็จะพอดีเนาะ ก็คนให้มันอันนั้นก่อนนิดนึงก่อน ข้างล่างคือข้างบน รอแป๊บนึงจ้ารอแป๊บนึงนะใส่ครับครับ ครับผมนี่สิ เงียบเงียบไปเลยอันนั้นไปเลยคลุกเดี๋ยวย้ายเข้าไปครับนะครับครับแป๊บนึงครับผม ออกแล้วค่ะได้รสชาติได้แล้วแหละ อืมโอเค แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้วค่ะ ทานจ้า เดี๋ยวต้นหอมลงเลย ทำไมถึงใส่ต้นหอมใช่ไหมคะ มันเพิ่มอรรถรสดียายอชอบใส่ต้นหอม หอมดี ก็คนต้นหอมนะก็จะได้แหละค่ะต้นหอมมันสุกไม่ยากหรอก นี่จ้า เดี๋ยวเอาฝาปิดแป๊บๆนึงก็จะโอเคแล้วค่ะเนาะ เอาจ้า พร้อมทานค่ะ